เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่สนามบินจืไตเซนะครับเมืองซัปเปาโลนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับเป็นทริปเป็นวันแรกนะครับของทริปที่2นะครับที่จะเดินทางมาถึงที่สนามบินแห่งนี้นะครับตอนนี้นะครับทางทีมงานของเรานะครับนำทีมโดยคุณจารุวัฒน์นะครับก็ได้นำนะครับลูกทีมนะครับมีทั้งคุณน้ำทิพย์นะครับแล้วก็ผมครับเบิร์ตธราทิพย์ศรีเดชรุ่งชัยเช่นเคยนะครับมารอรับนะครับเพื่อนๆนะครับครอบครัวนะครับสมาชิกจากลานนานะครับที่เดินทางมาจากสุวรรณภูมิตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกเขากันนะครับว่าเขาเหนื่อยและก็พร้อมขนาดไหนนะครับสำหรับการเดินทางที่ฮอกไกโดในครั้งนี้ครับ
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับ ผมอยู่ที่สนามบินชิโตเซะนะครับตอนนี้กรุ๊ป2กำลังผ่านขั้นตอน custom กันอยู่ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่จะได้รับกรุ๊ป2เดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวสนุกๆกันนะครับ
네가 뭔데 축하해 그새 다른 남자 또 만나 잘 됐음에 아직 좀 이르다마 난 네가 좋아하면 그뿐이라고 자꾸 화가 나 baby.
ตอนนี้นะครับก็ลูกค้าครอบครัวของลานนานะครับก็ทยอยนะครับเดินทางออกจากสนามบินนะครับที่โหลดของเอามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับหน้าค่าตาของทริป2นะครับว่าหล่อสวยกันขนาดไหนนะครับแต่ที่สำคัญแต่ละคนนะครับเพิ่งลงจากเครื่องง่วงแน่นอนครับเดี๋ยวไปถามความรู้สึกกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสัมภาษณ์ก่อนเลยความรู้สึกเป็นไงครับ
ผมรัตพรแล้วก็นี่ภรรยานัตรีนะครับ จากบ้านสวนมาร์เก็ตติ้งหาดใหญ่ครับครับ
เราจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับหวังว่าจะประทับใจพี่พอแล้วก็พี่ผู้หญิงนะครับผม
ครับผม ครับได้ครับ
ครับ
ก็ง่วงนอนนิดหน่อยค่ะก็แต่ก็พร้อมค่ะ
ง่วงนอนนิดหน่อย
ก็อยากทานปูค่ะ
อยากทานปูครับอยากทานปูนะครับ
อยากทานปูค่ะ
เดี๋ยวเราจัดเต็มเลยครับครอบครัวใหญ่ครอบครัวนี้นะครับมาจากไหนและชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ๋อ มาจากแถวมีนบุรีค่ะ
ครับชื่อร้านอะไรครับ
ณเพชรเอกค่ะ
ณเพชรเอกครับชื่ออะไรครับพี่ผู้หญิง
จ้า พี่นกค่ะ
พี่นกครับพี่ผู้ชายครับ
พี่ไพโรจน์ครับ
พี่ไพโรจน์ครับและพี่บีครับ
ร้านทาวันนะคะ อยู่ประเวศค่ะที่จุ๋มค่ะ
อ๋อนี่จะต้องมีอาหารอะไรมากระตุ้นให้เราหายเหนื่อยไหมฮะ
ปลาดิบ
ปูยักษ์
ปูยักษ์มื้อแรกจะประทับใจขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับบ๊ายบายกดไลค์หน่อยเร็ว เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับคณะเดินทางนะครับครอบครัวลานนานะครับทริปที่2นะครับก็ได้เดินทางถึงฮอกไกโดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เมืองซัปโปโรแห่งนี้นะครับเดี๋ยวนะครับต่อไปนะครับทางคณะนะครับจะเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับแต่จะเป็นอะไรนะครับจะเด็ดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ
I want you back, I want you back, baby I
ก็ยินดีต้อนรับสู่ฮอกไกโดนะครับก็อันนี้เป็นกรุ๊ปที่ 2 ที่เดินทางมาถึงที่นี่นะครับกรุ๊ปแรกนี่ก็เดินทางกลับไปเมื่อคืนนี้ นะครับทั้งหมดก็กรุ๊ปแรกไป 77 ท่านมา 77 ท่านนะครับกรุ๊ปนี้อีก 60 กว่าท่าน นะครับก็ ผมก็ในนามของสุขสวัสดิ์แล้วก็ลานนาแม่ไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ลูกค้าให้เกียรตินะครับมาร่วมทริปกับเรานะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาส นะครับ ในการได้ดูแลท่านนะครับมีอะไรให้เรียกใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไกด์ของ บริษัทไลนิชที่เราเลือกสรรกันมานะครับแล้วก็หรือจะเป็นทีมงานของสุขสวัสดิ์ทั้งหมดนะครับที่เป็นผู้แทนสามารถเรียกใช้รวมกับผมด้วยนะครับไม่ว่าจะถ่ายรูปจะ ให้ช่วยถือของอะไรได้หมดนะครับ
ขนมมื้อแรกในวันนี้ตั้งแต่เดินทางมาถึง
รสชาติอร่อยมากครับ
อร่อยหวานมันใช่ไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยตอนนี้นะครับครอบครัวลานนาของเรานะครับก็เป็นนะครับต้องเรียกว่าเป็นขนมนะครับมื้อแรกตั้งแต่มาถึงฮอกไกโดแห่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องควรกินนะครับนั่นคือไอศครีมนั่นเองนะครับเพราะว่าในปั๊มแห่งนี้นะครับจริงๆแล้วแทบจะทุกปั๊มนะครับเขาจะบอกเลยว่าคนขับรถหรือคนที่เดินทางนะครับไม่ว่าจะง่วงนอนยังไงนะครับถ้าเป็นของเมืองไทยก็จะมีแค่เครื่องดื่มชูกำลังกาแฟนะครับกอเอี๊ยะเพื่อให้คลายความง่วงนะครับแต่ที่ญี่ปุ่นฮอกไกโดแห่งนี้ครับเขาบอกว่า ไอศครีมเนี่ยนะครับจะทำให้คนเนี่ยหายง่วงแล้วก็สดชื่น fresh ขึ้นครับ
อร่อยจังเลย
อร่อยเว้ยอร่อยจุงเบยหมดแล้วนี่
มีอีกไหมล่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเทมปุระนะครับ
ก็มาดูว่าอร่อยหรือเปล่าก็มาดูที่จานนะคะว่าหมดเกลี้ยงไปแล้ว หมดทุกคนเลยค่ะดู ทั้งโต๊ะเลยค่ะแล้วโต๊ะนั้นมีชนแก้วแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับมื้อนี้อาหารมื้อแรก
อิ่มค่ะอร่อย
อร่อยดูดิฮะ
ไม่เหลือเลย
ก็รสชาติดีนะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ โออิชิเลยครับ
ไข่กุ้งครับ
ไข่กุ้งนะไข่กุ้งใช่ไหมสดใช่ไหมค่อนข้างสดใช่ไหม
ก็อร่อยดีค่ะ ครั้งแรกนะคะเพิ่งเคยกินของดิบเนี่ยค่ะประทับใจ
ปลาโอก็โอเคนะคะสดสดมากค่ะ
I love Lanna.
เราก็รับประทานอาหารกลางวันนะครับถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับที่มาฮอกไกโดประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมาก
มากค่ะ
โอเคเลยครับ
แก๊งนี้นะครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
เชียงราย
เชียงรายอู้เหนืออู้เหนืออู้เหนือไหนกันเจ้า
หวัดดีเจ้า เชียงไฮ้เจ้า
เชียงราย in ฮอกไกโด
เชียงรายฮอกไกโด
และต้องบอกนะครับว่าแก๊งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะครับสำหรับรางวัลของเรานะครับรางวัลแต่งตัวแซ่บเวอร์นะครับ คิดว่าวันนี้คือเบาๆใช่ไหมวันแรกใช่ไหม
ยังไม่จัดเต็ม
ของเด็ดยังอยู่ในกระเป๋าอีกเพียบและที่กำลังจะช็อปอีกทริปที่2นะครับต้องบอกว่าทุกคนนะครับมาด้วยใจจริงๆนะครับถึงแม้ว่าการเดินทางจะระยะยาวนะครับมา 5-6 ชั่วโมงจนถึงตอนนี้นะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่ได้นอนแต่เรียกว่าร่างกายนะครับอาจจะไม่พร้อมแต่จิตใจเนี่ยพร้อมเสมอนะครับที่สำคัญนะครับการแต่งกายจัดเต็มมาทุกคนครับรับรองนะครับว่าทริปนี้นะครับจะต้องมีคนแต่งกายแซ่บเวอร์แน่นอนครับนี่นะครับเราก็อยู่กับครอบครัวรานานะครับครอบครัวนี้นะครับเรียกว่ามาจากภาคไหนกันครับผม
ได้หาดใหญ่ครับสงขลา
มาจากหาดใหญ่
มาจากหาดใหญ่
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่
วันแรก
วันแรกของที่มาที่นี่ครับตรงกับวันที่4ครับวันที่4ของเมืองไทยนะครับ ของญี่ปุ่นด้วยก็มาทริปแรกถึงเหล็กมันขึ้นไม่ได้นอนเลยนะ มันรู้สึกว่าเวลาสั้นมากแป๊บเดียวเองก็ถึงนะฮะ
ใจสู้
ใจสู้
นกอย่างแรง
นก
อยู่ทางคนล้อร้อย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 
จากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ภูมิใจนำเสนอเลยครับ
ครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่2นะครับกับสุขสวัสดิ์ก็รู้สึกประทับใจ แล้วก็ได้พาครอบครัวมานะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้จัดการใหญ่ด้วยนะครับที่ดูแลอย่างดีนะครับ ทางเจริญชัยสุรินทร์คลังเหล็กก็ยินดีสนับสนุนฮะ
มีทั้งภาคเหนือแล้วภาคใต้กันแล้วเขาบอกว่าเขาจัดเต็มเขาอยากได้ตำแหน่งแต่งกายแซ่บเวอร์ ภาคใต้ไอ้ภาคอีสานของเราเป็นยังไงฮะ
ก็เอาให้ดีที่สุดละกันค่ะ
มีเวลาช็อปเจอที่ไหนเด็ดๆจัดเลยนะฮะ
แล้วที่ญี่ปุ่นจะมีชุดอีสานเหรอคะพี่
เอาไม่ต้องนะ
อ๋อโอเค
ก็สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มที่2นะครับที่เดินทางมากลุ่มแรกก็เดินทางกลับไปเมื่อคืนนี้นะครับก็ชุดแรกรู้สึกจะ77ท่าน
ใช่ครับ
นะครับกลุ่ม2ก็อีก60กว่าท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับสู่ฮอกไกโดนะครับแล้วก็ในนามของสุขสวัสดิ์แม่ไทยแล้วก็ Lanna แม่ไทยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านเสียสละเวลานะครับมาร่วมเที่ยวกับ บริษัทเรานะครับ แล้วก็บริษัทเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกๆท่านจะมีความสนุกสนานนะครับ ใช้เวลาว่างใช้เวลาในช่วงนี้นะครับ ในการที่จะท่องเที่ยวนะครับ เก็บ ความสุข นะครับในฮอกไกโดนะครับ แล้วก็ทีมงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางไกด์หรือผู้แทนนะครับ รวมถึงทั้งฝ่ายประชาสัมพันธ์รวมถึงผมนะครับ สามารถเรียกใช้ได้นะครับจะมีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรก็สามารถเรียกได้ตลอดนะครับ ทั้งเรื่องถ่ายรูปยกกระเป๋า อะไรก็ยินดีรับใช้เต็มที่
갈수록 깊이 더 빠져들어 알수록 네가 더 맘에 들어 baby. 아무래도 네 생각에 취했나 봐 lady. I never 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 stop. 네가 나를 잊지 못하게 자꾸 네 앞에서 또 네 맘 자꾸 내가 흔들어 벗어날 수 없도록 네 입술을 또 훔치고 멀리 달아나
พร้อมแล้วครับ
สู้ใจค่ะสู้ใจ กันไปเลย กันไปเลย กระไซ ค่ะสู้ๆค่ะ
어떻게 널 내 맘에 잡아둘 수 있는지.
그냥 내 맘이 가는 대로 이제
Hello hello もしもし ciao ciao busy busy every time I got beep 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 beep. Hello hello もしもし ciao ciao baby baby everywhere I got beep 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 beep. 世界の恋人たちの rhythm 今 Beep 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 beep. 届けて電波は恋のナビゲーター。やきもちやきもち探り探りで不器用な heart なのにいつでもあなたはスルリスルリとかわしてしまう For you.
It's you, baby.
You
You know that.
For you.
เป็นยังไงบ้างครับกับอาหารมื้อนี้บรรยากาศ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากครับ
เยี่ยม
อร่อยมากค่ะเยี่ยมตั้งใจจะแต่งตัวสวยแต่วันนี้สวยแตกไปแล้ว
โอ้ อร่อยอร่อยเนาะคุณพ่อขาดเหลืออะไรไหมฮะ หน้าแดงครับคุณพ่อ
วันนี้ปลื้มใจมาก
ปลื้มใจนะพ่อนะโอเคไหมครับ
โอเคมากนะครับถูกใจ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 มากเลย
ครับผมอ่ะกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอรบกวนเวลา Enjoy Eating Dinner ของเราสักนิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับอาหารที่เรารับประทานนี้นะครับเป็นอาหารของชนชั้นสูงของชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับต้องบอกว่าคนชั้นกลางคนชั้น ข้างล่างกลางเนี่ยไม่สามารถรับประทานอาหารชุดนี้ได้นะครับแล้วก็โรงแรมแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าแต่ละคนที่มานะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่ามีสไตล์ของตัวเองนะครับต้องการดื่มด่ำกับบรรยากาศของธรรมชาตินะครับ
จารุวัฒน์เตชวุฒินะครับเรียกสั้นๆว่าวัดนะครับก็ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการทั้งสองบริษัทนะฮะสุขสวัสดิ์กับลานนาแม่ไทยเริ่มทำจากเชียงใหม่นะครับตอนนี้ก็ ประมาณสัก10 ปีที่แล้วก็เริ่มมุกมาที่กรุงเทพนะครับขายก็เริ่มจากสายเหนือก็เริ่มตอนนี้ก็ครบทุกสายแล้วจีนนะครับเวียดนามมาเลลาวพม่าแล้วก็ไทยนะครับก็จะมีสินค้าหลากหลายที่ทุกท่านช่วยกันอุดหนุนนะครับ
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพลงนะครับเปิดฟอร์จากคุณวัดกันครับ
Smile and everlasting smile, a smile can bring you near to me. Don't ever let me find you gone, 'cause that would bring a tear to me. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away.
โอเค นะครับบอกผู้แทนแต่ละท่านได้นะครับว่าอยากร้องเพลงอะไรแล้วก็จดชื่อเพลงมาให้ผู้แทนบอกมาบอกเรานะครับเดี๋ยวเราดำเนินการให้ ชื่ออะไรคะ
นิ้งค่ะ
น้องนิ้งมาจากจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพมาจากร้านอะไรครับ เพชรอะไร เพชรเอก เพชรอะไรครับเพชรเอกใช่ไหม หมวกให้ Limited Edition นะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ ลาคอสนะครับ ปักลานนานะครับสนองลงลิงก์นะครับ
ไม่ได้เสียหลายอะไรเลย นะครับเราเอาตัวอย่างเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ ผมพูดในตรงนี้นะฮะไม่ใช่มาเชิญชวนหรืออะไรนะแต่เราเป็นนักธุรกิจทุกคน
ครับ อันนี้ไม่ได้ขอราคารถ
ไม่ขอครับผมไม่เคยเพราะผมมีฝ่ายจัดซื้อผมซื้อที่เป็นเทรลเลอร์ฮะ ผมไม่เคยซื้อทีละ200แผ่นนะผมซื้อเป็นเทรลเลอร์ฮะ
ไม่ใส่
นะครับนี่ ที่อยากมาพูดผมไม่ใช่เป็นคนนักพูดนะฮะไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่นะ
ก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับที่เสี่ยเข้ามาบริการต้อนรับด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะร้องเพลงนะครับ มอบให้ ทุกท่านโดยเฉพาะเสี่ยนะครับ ยามเย็นลมวาว พัดลมร้อน เป่า หนาวไปสิ
ดีใจครับที่ได้เป็นลูกค้าของสุขสวัสดิ์ครับเพราะไม่ได้เอากำไรคนเดียวคืนกำไรให้กับลูกค้าเห็นไหมพอเรามานั่งนี่เขาถือว่าคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ น่าเสียดายประเทศไทยนะครับถ้ามีคณะรัฐมนตรี35คนแบบคุณจารุวัฒน์นะครับประเทศไทยเราจะแซงหน้าญี่ปุ่น
วันใหม่ พวกเราแจ่มใสเมื่อที่ออกจากลา
โอเคครับเมื่อกี้ ได้ยินเฮียต๊อกพูดไปแล้วนะครับพอดีเฮียต๊อกนี่อยู่หาดใหญ่ผมก็อยู่หาดใหญ่ครับก็ถือว่าเป็นรุ่นน้องของเฮียต๊อกคนหนึ่งละฮะก็เคารพเฮียต๊อกอยู่ในใจจริงๆแล้วเฮียต๊อกค้าธุรกิจไม้มาก่อนผมนะฮะแล้วผมก็แอบนับถือเฮียต๊อกอยู่ในใจแล้ว ผมก็เคยได้ยินว่าเฮียต๊อกคือคนไหนไม่รู้เหมือนกัน ได้เจอกันที่ไหนหรือเปล่าฮะได้เจอเฮียต๊อกครั้งแรกที่โรงแรมรีเจนซี่ครับ
โรงแรมรีเจนซี่นี่มันเป็นอะไรเหรอครับพี่พร
นักร้องเพียบครับ
แล้วเฮียต๊อกพาภรรยามาหรือเปล่าครับ
โอ้ย
วันนี้
คนเดิมไม่ใช่ฮะคนที่สองหรือเปล่า ขอโทษครับเฮียต๊อกขอโทษ
เฮียต๊อกแกไปดูไม้
รอดูไม้
ลูกค้าสั่งไปทำบิวล็อบบี้
ครับ
ผมแก้ตัวนะครับเฮียครับ
ก็เลย ผมเดินออกจากลูกจ้างนะครับแล้ววันหนึ่งผมก็เริ่มทำธุรกิจไม้แต่จริงๆแล้วผมมีธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจค้าสี ผมเป็นเอเจนต์ของสีบริษัทหลายๆบริษัทปัจจุบันเริ่มตั้งแต่เบเยอร์โจตันกับตันนะครับแล้วก็เป็นยอดที่พอประมาณแต่คนคนหนึ่งที่เปิดโอกาสไม้กับผมก็คือเฮียเอกครับตบมือให้เอกหน่อยครับ เฮียเอกเป็นคนขายไม้อัดครั้งแรกให้กับผม ผมโทรไปหาเอกว่าเฮียเอกครับขายไม้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ คือตอนนั้นผมไม่มีอะไรถึงแล้วซึ้ง นะครับ คือผมเริ่มจากศูนย์จริงๆแล้วเอกก็พอไม่เป็นไร เฮียช่วยก็ช่วย นะครับ หลังจากวันนั้นเฮียก็คือคนหนึ่งในครอบครัวของเรา นะครับเฮียเอกช่วยผมทุกอย่าง จนเริ่มก่อธุรกิจขึ้นมาแล้วเราก็เป็นบ้านของขึ้นมา อีกบริษัทหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้ไปกับ ไม่ได้ไปกับสวัสดิ์ที่ดี ผมเชื่อว่าการค้าขายของคนภาคใต้แม้กระทั่งเฮียต๊อกหรือผม เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องพี่น้องเรื่องความผูกพันเป็นเรื่องใหญ่ครับ แล้วผมไม่เคยทอดทิ้งคนที่มีพระคุณนี่สรุปว่าไม่ว่าเอกออกไปบริษัทไหนผมก็ซื้อบริษัทนั้นแล้วครับถ้าเป็นของเอก ผมเชื่อมั่นในบุคลากรชุดนี้ทั้งหมดว่าสุขสวัสดิ์ไปได้ไกลผมเลยทุ่มเททั้งหมดยอดไม้ทั้งหมดให้สุขสวัสดิ์ทั้งหมดเลยครับปัจจุบันนะครับ
เล่นเพลงช้าด้วยดิ พี่นัทให้เต้นแต่ช้าเลยนะ
เมื่อกี้พูดไปนะครับก็คือผมรับช่วงจากคุณพ่อนะครับเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับคือจริงๆก็เป็นธุรกิจที่ เกิดใหม่เลยพูดมาแล้วก็คือการเกิดใหม่เลยนะครับเพราะว่าคุณพ่อทำแต่ธุรกิจโรงเลื่อย โรงงานอะไรมาตลอดนะครับแต่คุณพ่อ ก็ อยากจะให้ผมพิสูจน์ฝีมือนะครับเขาก็ ให้ผมไปคิดเองทำเองกู้เงินเอง นะครับขาดเหลือขาดสนยังไงมายืมคิดดอก นะครับ มีเรื่องอะไรที่จะปรึกษาหารืออยากจะปรึกษาทุกคำก็สามารถไปปรึกษาได้ตลอดนะครับเรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะไม่มองข้ามเลยนะครับถ้าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่ผมจะตัดสินใจทำโกดังใหม่หรือจะขยายอะไรใหม่ๆที่ต้องลงทุนเยอะๆผมจะปรึกษาก่อนนะครับก็จริงๆแล้วบรรยากาศยังสนุกนะผมก็น้ำตาจะไหลเหมือนกันก็ขอบคุณเฮียมากๆนะครับขอบคุณมากๆมันกระตุ้นทำให้ผมมีกำลังใจทำงาน เต็มที่เลยครับครับขอบคุณมากๆนะครับ
และนอกจากนี้นะครับผู้แทนนะครับทีมงานสุขสวัสดิ์ทุกคนนะครับมีอะไรอยากจะบอก
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน อยากคุยกันแล้วทุกคนไม่ดีไม่เอา
เอาเวทีอยู่นี่เวทีอยู่นี่ไปไหนเนี่ย
เสียงรอสายแบบพอให้รอ
อ้าวร่วมสนุกกันเลยครับ ไป ไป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 เอา เข้าสู่ เฮ้ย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 
ใจได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอละ
อ้าว ลุกขึ้นเซิร์ฟได้เลยนะ โอ้
อัน
บ้านรักไม้นั่นเองนะครับ
นี้ไม่ใช่ iPad จีนนะฮะ iPad แท้ๆจากอเมริกาครับผม
ครับผม เชิญคุณแม็กมอบนะครับผมมอบรางวัลให้ครับถ่ายรูปนิดนึง นะครับผม
ชื่อปนัดดานะคะ ชื่อเล่นนัทค่ะ เมื่อกี้กำลังคุยกับคุณแม่อยู่เลย อุ้ยอยากได้กำลังจะซื้อเลยอ่ะ
สมหวังสมหวังร้านอยู่ที่ไหนครับแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้จักกัน
นครสวรรค์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปก็คือเลยสมมติพอถึงสะพานเดชานะคะมาปุ๊บแล้วก็ตรงไปเนี่ยจะเป็นไปกำแพงเพชรนะคะ ของเราเลี้ยวขวาค่ะ
คำใบ้อยู่ในนี้ แต่ละทีมจะต้องเลือกจับหนึ่งใบ มีทั้งยากและก็ง่ายที่ก่อนว่าใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนไทย แต่ห้ามพูดเลยนะฮะ
ใบต่อไปฮะ พูดเลย
59 59 59คืออะไรคืออะไร
ทองเนื้อเก้า
ทองเนื้อเก้าถูกต้องครับ
กุ้งกุ้งเลยกุ้งเลยกุ้งเลยฮะดูท่าดูท่าดูท่าใบ
เผ็ด เปรี้ยวแล้วก็รส
หวาน
รวมกัน
กุ้งรสหวาน
ใช่ กุ้งหวานนะถูกต้องครับปรบมือด้วย กุ้งหวานพ่อกุ้งหวานอ๋อพี่นัทจะสั่งก่อนอ่อนหวานขอร้องแล้วก็ตามกุ้งหวานนั่นเอง
เฮียกระชายเนี่ยสมควรแล้วที่เฮียแกเข้าคาเฟ่ทุกวัน
เขาชมเชยก่อนชมเชยชมเชยทั้งคู่นะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกันหรือเปล่าโอ้ยแอโรบิกหรือเปล่าอะไรชี้อะไรชี้อะไรโอ้ไม่ให้ดูไม่ให้ดู พระอาทิตย์ถูกต้องครับโอ้โหสาบาน อะไรฮะอะไรฮะฮะ
ไม่อัด
ถูกต้องครับ4 3 2 น่ารักมากๆอ่ะต่อไปเป็นพี่ผู้ชายของพี่ผู้หญิงแม่งหนึ่งสองสาม
เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงกำลังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้
และผู้ที่ได้รางวัล lucky draw ได้แก่ อันเลเลเล เฮียดีใจอย่างยิงฟุตบอลได้ อยากเอาประเทศไทยไปบอลโลก ยินดีด้วยครับดวงดีจริงและโชคดีมากๆ lucky draw ของเรา
หนูมีการซาวเสียงแล้วนะคะ ยอดขายดีอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
ยิ่งกว่า iPhone อีกเหรอ
ยิ่งกว่า iPhone เป็นยอดขายที่ดีที่สุดของประเทศไทย
ซัมซุงหรือเปล่า
ผู้ที่ได้รับรางวัล นางสาวอำนวยมีทรัพย์
เย้มีอยู่ไหมฮะ
คนใต้ด้วยกัน
คนใต้ไม่ใช่ด้วยกัน เมื่อกี้เป็นคู่ใบ้กันนะฮะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  ผมว่าคิววิ่งหยิบปืน11โผล่มาโอ้โหตายตายหัวใจจะวาย ชูของรางวัลหน่อยฮะ อันนี้รางวัลใหญ่ iPhone แต่รางวัลยอด best seller ที่พี่นัทจะได้นั่นก็คือพี่นัทหยิบเลยฮะ Infinity ยอดขายอันดับหนึ่งชื่อรุ่น
อาม่า
ขอเสียงปรบมือครับ อย่าเสียใจไม่ได้ iPhone แต่เรามีอาม่าไปใช้ ขอบคุณด้วยครับขอบคุณพี่นัทขอบคุณเฮียด้วยครับขอบคุณคุณวัดด้วยครับ โอ้โห จุดเด่นของเขาคือตัวเลขใหญ่มากหน้าจอกว้างแล้วก็ใช้ง่ายนะครับทีมงานแล้วก็บริษัทสุขสวัสดิ์แม่ไทยบริษัท Lanna แม่ไทยนะครับต้องขออภัยณที่นี้นะครับแต่เราอยากให้ทุกท่านนะครับ รับรู้ถึงความรู้สึกจริงๆนะครับว่าทุกอย่างที่เราทำไปนะครับอยากให้ท่านร่วมสนุกกันหรืออาจจะมีล่วงเกินไปนะครับต้องขออภัยนะครับแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ
ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเท่าไรก็จะได้มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกา
แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่2นะครับสำหรับทริปการเดินทางของกลุ่มที่2นะครับครอบครัวลานนาของเรานะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่น้ำตกเลียวเซนะครับ
หนาวเบยเบยหนาวเบยเบย
สู้ตายค่ะ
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 จัดเต็มไหมเนี่ยจัดเต็มไหมเนี่ย
ยังไม่เต็มค่ะ
ครับเดี๋ยวขอ3คำ
หนาวจุงเบย
หนาวจริงๆหนาว
มาไงครับเฮียผู้โชคดีของเรานะครับ ในงานเลี้ยงเมื่อคืนนะครับกวาดรางวัลไปเรียบเลย ทั้งไอโฟนทั้งกระเป๋า
ได้
ปกติเนี่ยจับรางวัลไม่เคยได้เลย
ไม่เคยได้เลย
ได้แต่นั่งมองเขา
ได้แต่นั่งมองเขาแล้วก็ได้ล่ม
เนี่ยนะครับแล้วทางด้านล่างนะครับก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับทั้งหลายที่มาจุดน้ำตกเรียวเซแห่งนี้นะครับจะต้องมาถ่ายรูปกันนะครับเฮียเซ้งเป็นไงบ้างครับไหวไหม
โอ้สบายเลยครับ
สบายนะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่าอีกประมาณสักชั่วโมงเฮียเซ้งจะถอดเสื้อหมดเลยนะฮะแล้วลูกค้าของที่เฮียพามา happy ไหมครับ
โอ้ happy มากๆเลยครับ
happy มากๆเลยนะ
ครับเดี๋ยววันนี้แต่งตัวก็อยากให้กรรมการเขามองด้วยนะครับว่าของเชียงรายมีสาวสวยอยู่คนหนึ่งที่แต่งตัว
หนาวสุดๆ
หนาวสุดๆใช่ไหม แล้วคิดว่าเสื้อผ้าที่เราเตรียมมาเนี่ยพอไหมให้ความอบอุ่นกับเราพอไหมหรือต้องช็อปเพิ่ม
ไม่ละค่ะ
ถ้าสมมุติว่าที่ภาคใต้อากาศอย่างเงี้ยปีนึงเป็นอย่างเงี้ยสัก6 เดือนน่ะอยู่ได้ไหมไหวไหม
ไหวดีมากเลยครับ
ดีมากที่ไหนน่ะ
ใช่สุดยอดเลย
แล้วเราจะมีแรงยกไม้มือไม่แข็งเหรอลูกน้อง
สู้ตายสู้ตายเพื่อลานนาเพื่อลานนา
ครับ I love ลานนาเย้